ค่ะทุกคน เรียกได้ว่างานเข้ากันแบบรัวๆนะครับสำหรับพ่อโจและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ เตรียมไปแสดงที่งานเจ้าพ่อพญาแลอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ แต่หลุดโฟกัสไปยังรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ขึ้นเอาไว้ใหญ่มากๆเลยนะครับ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็ส่งตรงมาถึงอุ้มอิ้มข่าวกระแส พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิเตรียมชมกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ หลังจากที่แฟนเพจหมอลำพันแท้ได้มีการลงแอดดังกล่าวเนี่ยเรียกได้ว่าคนจังหวัดชัยภูมิก็เข้ามาแชร์กันอย่างถล่มทลายเลยนะครับ รวมถึงแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ส่งตรงมาถึงอุ้มอิ้มนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปอ่านข้อความให้ฟังครับทุกคนมี 5 วันด้วยกันสำหรับงานนี้เป็นงานใหญ่มากๆ และเป็นบุญประจำปีด้วยใช่ไหมครับทุกคน ปี 2569 รวมพลหมอลำดัง งานเจ้าพ่อพญาแลอำเภอบ้านเข้า 1-5 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ที่ว่าการอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ชมหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์นี้ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ครับทุกคนเราได้เห็นพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องฉากแสงสีเสียงว่าปีนี้จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการมากๆพ่อเอ๊ะเนี่ยเผยว่าตั้งแต่เกิดมาครับทุกคนตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับเพิ่งเคยเห็นฉากวงตัวเองสวยมากๆก็ปีนี้แหละใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันที่ 1 กุมภานะครับชาวจังหวัดชัยภูมิรอชมกันได้เลยกับหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับต่อมาครับทุกคนวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ ชมหมอลำอีสานนครศิลป์นี้บอสโนตเฮียหน่อยจัดเต็มนะครับในฤดูกาลนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้ามพลาดงานใหญ่บ้านเข้านั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนเขามีตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นครับทุกคนในวันที่ 2 กับวันที่ 4 เนี่ยน่าจะเป็นมหรสพอย่างอื่นเนาะที่ได้มีการมาจัดแสดงในงานนี้นั่นเองครับทุกคนซึ่งวันนี้เราเห็นหลายคนมีการแชร์ออกไป ไม่ว่าจะเป็นแม่บีพ่อนนท์ครับทุกคนที่ได้มีการมาแชร์โพสต์นี้ออกไป ซึ่งเป็นคนจังหวัดชัยภูมิใช่ไหมครับสำหรับพ่อนนท์ของเรานะแม่บีก็เผยว่าเจอกันงานเจ้าพ่อบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ 5 กุมภาพันธ์ 2569 จ้า นี่อ่ะทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเห็นบอกว่าในปี 2569 เนี่ยโอ้โหงานเข้ามากันแบบรัวๆเลยนะครับก็ปังๆกันไปครับสำหรับพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็เป็นหมอลำที่มาแรงที่สุดครับทุกคนทั้งโซเชียลและทั้งหน้างานครับที่ดึงดูดผู้ชมเนี่ยได้อย่างถล่มทลายเลยต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคน และยิ่งเป็นงานใหญ่แบบนี้เชื่อว่าวิกแตกอย่างแน่นอนครับเนาะก็สามารถเข้าไปว่าจ้างได้เลยทั้งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ถือว่าฟอร์มดีมากๆครับได้ทั้งพระเอกนางเอกคนใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพในวงอีกด้วยครับและที่สำคัญเลยเปิดตัวหลักๆออกมาครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหนะครับปีนี้น่าสนใจมากๆว่าจะเป็นน้องป๋อมแปมพระเอกฮอตดี้น้องหมิวรัชดาพรใช่ไหมครับน้องน้ำหวานที่เข้ามาใหม่รวมถึงน้องออฟสุรพลไม่ใช่น้องออฟสุรพลน้องออฟวงหนึ่งนะเดี๋ยวทัวร์ลงน้องออฟสุรพลวงหนึ่งนะครับพระเอกวัดศิวดล วันนี้เราพูดกันแบบเรียวๆเลยนะแล้วได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาดูแลวงนั่นก็คือพ่อการชัยวิไลศิลป์ของเรานั่นเองครับทุกคนปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่เข้ามาประดับวงการหมอลำเนาะและปีนี้ต้องบอกว่าหมอลำน้องใหม่เนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนแต่ด้วยบารมีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ถือว่าเป็นหมอลำปีที่2ที่ไม่เหมือนปีที่2จริงๆเหมือนทำมานานแล้วนะทุกคนด้วยบารมีของวงใหญ่อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอ่ะทุกคนครับวันนี้ก็ นำเรื่องราวดีๆมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนนะครับซึ่งหลายคนก็ส่งตรงมาถึงอุ้มอิ้มเยอะมากๆเลยว่าอุ้มอิ้มโอ้โหงานเข้ารัวๆเลยพ่อลูกคู่บุญนะครับพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นงานที่จังหวัดชัยภูมินะอ่ะวันนี้ใครอยู่จังหวัดชัยภูมิบ้างครับแล้วก็จะไปชมงานนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับ FC จังหวัดชัยภูมิเนี่ยเยอะมากๆเลยครับทุกคนนะก็ถือได้ว่าเป็นแฟนหมอลำแล้วก็คอหมอลำคนชัยภูมิจ้างหมอลำเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะเราจะเห็นได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงและหมอลำคณะอื่นที่แบบดังๆอะครับทุกคนไปเล่นจังหวัดชัยภูมิเนี่ยบ่อยเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าภาพก็ค่อนข้างมีศักยภาพในการว่าจ้างเนาะทุกคนแล้วก็ในส่วนของงานมหรสพแบบนี้เป็นงานประจำปีด้วยครับทุกคนคิดถูกแล้วที่เอาหมอลำวงใหญ่ไปเนาะคนก็เข้าไปชมเยอะอยู่แล้วเพราะว่า FC หมอลำแต่ละคณะก็ค่อนข้างถล่มทลายและปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หมอลำ fever จริงๆครับทุกคนเนาะทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยก็ถือว่าได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยในปีนี้เนาะแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นหมอลำที่บุกเบิกในหลายๆเรื่องมากๆครับทุกคนในเรื่องของการทำภาพยนตร์ด้วยบอสโจก็ทำภาพยนตร์คายอ้ออะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนทำให้หมอลำเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็บอสโจเนี่ยได้ปลุกปั้นเนาะลูกสาวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้คนรู้จักวงการหมอลำมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนว่าฐาน FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งอ่ะแล้วก็พ่อโจอ่ะเขากระจายเป็นวงกว้างไปทั่วทุกภูมิภาคจริงๆครับภาคเหนือภาคใต้ก็อยากจะชมหมอลำมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างเมื่อคืนนี้โอ้โหคนดูในไลฟ์สดสตรีมมิ่งกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์เนี่ยไปที่ 4,900 นะทุกคนเยอะมากๆครับบัตร139 บาทก็ถือว่าคนคิดถึงหมอลำแล้วคิดถึงหน้าฮ้านแล้วเนาะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ครับซึ่งอิมเองเนี่ยก็ติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ขอบคุณ feedback จาก FC แฟนคลับทุกคนด้วยเนาะที่ส่งตรงมาถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแส และฝากเอาไว้นิดนึงครับทุกคนตอนนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยวันที่ 30 สิงหาคมนี้ เขาจะมี meeting แฟนคลับนะครับซึ่งตอนนี้คนเนี่ยรีบเข้าไปจองโต๊ะกันเยอะมากๆ มีโซน VIP มีโซนธรรมดาด้วยครับทุกคนเนาะเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยคนน่าจะไปชมกันอย่างแน่นเลยทีเดียวนะครับนะก็ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหบอสโจเขาประกาศออกมาเมื่อวานนี้เท่านั้นนะตอนนี้คนจองไปกันเยอะมากๆเลยทุกคนใครที่สนใจนะครับอยากจะไปร่วมงาน meeting แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสามารถทักไปได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับหรือว่าได้เลยที่ Facebook ของบอสโจยมนินนะครับได้เลยนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นงานดีๆที่จัดขึ้นมานะครับให้กับ FC แฟนคลับเนาะได้พบปะสังสรรค์กันนั่นเองนะครับวันนี้ก็นะเอาเรื่องราวนี้มาฝากใครที่อยู่จังหวัดชัยภูมิก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับแน่นอนว่ามี 3 คณะด้วยกันนะครับที่ไปร่วมงานงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าวันที่ 1 ใช่ไหมครับกับวันที่ 4 เนาะ2กับ 4 ครับจะมีคณะไหนที่เข้ามานะครับทุกคนตอนนี้ก็มีอีสานนครศิลป์มีระเบียบวัฒนศิลป์แล้วก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆโอ้โหทุกคนงานนี้ยิ่งใหญ่มากๆขึ้นรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใหญ่สุดๆเลยนะครับทุกคนเนาะใหญ่มากๆรูปน้องเนาะก็ถือว่าเป็นคนที่ดึงดูดคนดูได้เข้าไปแบบอย่างถล่มทลายเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กนะทุกคนไปที่ไหนที่นั่นวิกแตกตลอดสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ